สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC
ดึงข้างขึ้น
ราคา ห้าพัน บาทนะคะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าจาก สิบสี่บาทนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สิบสี่ บาท
โอ้ย
สิบสี่ บาท
จ้า
สิบสี่ บาท
มัน
สิบสี่ทั้งพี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 
มันย่างบ่อยู่แล้ว
จะจะมายางไว้พีก่อนบ่อยากให้มันหลบ เป็นแบบว่ากางเกงที่มันเป็นมันๆลื่นๆลูกค้าจ๋า
ค่ะ ไปแล้ว
ใส่ทำงงทำงานโอ้อีกได้หน่อยอันหนึ่งสองทำตามซอยกันหนึ่งสองสามโอ้หนึ่งสองโอ้
ไปแล้ว หนึ่งสอง มันสิพังไปข้างหน้า
มันพังไปขนาดไม่อยากให้เขาพังอ่ะลูกค้า
อ้าย
เฮ้ยไม่อยากให้พังอ่ะอ่ะโอ้
เออปล่อยเถอะ
โอ้ยเอาไปไปไปอยากไปกลับไป
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแบบว่ากางเกงผ้าซิลผ้าอีกอย่างก่อนนะ
โพลีค่ะ
ผ้าโพลีใช่ไหมคะพี่แอ๋วคะ
ใช่ ค่ะ เป็นแบบว่า
ไม่รู้สิ
เป็นมันมันลื่นๆ
ค่ะ
เป็นแบบว่าโพลี
ค่ะ
ร้อยโลลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาท
ค่ะ
ร้อยกิโลเด้อลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาท
ค่ะ
ร้อยกิโลค่ะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทต้นทุนค่ะ
ปา สิบสี่บาทค่ะ
ต้นทุนค่ะ
สิบสี่บาทค่ะ
ป้า เจ็ดเอร้อยโลลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว สิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะ
สิบสี่ บาทมีมือหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สิบสี่ บาทค่ะมาลูกค้าลูกค้าค่ะดูค่ะ
หายใจประทันค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นกางเกงที่แบบว่าผ้ามันมันเริ่ม
ค่ะ
ใส่ทำไร่ทำสวนได้ใส่กลุ่มออฟฟิศได้
ได้ ได้
กลุ่มราชการได้
ได้
เลือกโทนสีค่ะ
มีมาทุกสีค่ะ ลูกค้าจ๋าถามหาสีอะไรมีคละมาหมดเลย ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบาย เหมาะกับผู้หญิงเราค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปแบบว่าอึดอัดใส่กางเกงยีน
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปคันคายใส่แบบกางเกงเนื้อผ้าคอตตอนเนื้อผ้าสำลีก็แล้วแต่
ค่ะ
หมวดนี้สุดคุ้มค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้าพัน บาท ใส่สบายด้วย เนื้อผ้าบางเบาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะแทบจะไม่ต้องรีดลูกค้าจ๋าสามารถซักๆได้เลยสะบัดได้เลยแต่ตอนนี้เรารู้อย่างเดียวอะ
ค่ะ ค่ะ ว่า
ร้อยโลห้าพันบาท
ค่ะโอ้
ร้อยร้อยโลห้าพันบาท
ย ค่ะ
ต้นทุนสิบสี่บาท
สิบสี่บาท
สิบสี่บาทเจ็ดค่ะ
เอค่ะ
สิบสี่บาทเจ็ดค่ะ
เอค่ะ
ชอบตรงสิบสี่บาทเจ็ดเอลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
ชอบตรงแบบว่าสิบสี่บาทเจ็ดเอ
ค่ะ
สิบสี่บาทเจ็ดเอ
ค่ะ
ป๊าด
สวยอ่ะ
ขายแปดสิบค่ะ
ได้ค่ะ
ขายหนึ่งร้อยค่ะ
ได้ค่ะ
ขายห้าเก้าค่ะ
ได้ค่ะ
ข ต้นทุนสิบสี่บาท
ค่ะ
ขายยี่สิบบาทก็ได้เด้
กระได
แล้วแต่ลูกค้าอยากขาย
สามตัวร้อยกระได
ได้ค่ะแต่ว่าไม่แนะนำเนาะลูกค้าจ๋าไม่แนะนำป๊าดมือหนึ่งป๊า
ใช่ค่ะ สวยอ่ะ
ด มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งค่ะ
ป้าสะอ่อนแห้งลูกค้าจ๋าอาใส่ได้ทุกวัยผู้หญิงเรานะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์มาเลย
่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้อยากแนะนำมากเลยนะ ต้นทุน สิบสี่ บาทเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สิบสี่ บาท อย่างที่แจ้งลูกค้าไปขาย สามตัวร้อยก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่ขาดทุนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ลูกค้าขายแบบอัพราคานิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า นะคะ
ใช่ ค่ะอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดเหลือไม่เยอะแล้วถามหาเรื่องเอวนิดหนึ่งถามหาเรื่องไซส์นิดหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ถามหาเรื่องไซส์เอาเก็บพอ้
โอ
ไซส์ M ค่ะลูกค้าจ๋า ไซส์ M ถามว่า M ต้องประมาณไหน
ค่ะ
อันนี้แบบว่าคนคนแบบว่ารีวิวตอนนี้เป็นประมาณคนไซส์ L นะ ลูกค้าจ๋า
อ๋อมีลูกค้ารับนะคะ อ่าลูกค้าหน้างานรับนะคะซี
กระสอบนี้ใช่ไหมคะ
เอฟ กระสอบรีวิวจ้ะ
อ๋อลูกค้ารับนะคะตบมือ
อ๋อ ลูกค้า
ตบมืออีกแล้วเมื่อยจะฟ้องเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ขอบพระคุณลูกค้าหน้างานนะคะที่
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ กระสอบนี้นะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋า
่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ทัน
ยังไงคะ
เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะพี่แอลคะ
แบบไหนคะ
เหมือนกันค่ะ เป็นกระสอบใหม่อัดแน่นที่ยังไม่แกะ
ค่ะ
เป็นสินค้าคุณภาพเกรด
ค่ะ
A เหมือนกัน
ค่ะ
ราคา ห้าพัน บาทเหมือนกัน
ค่ะ
ต้นทุน สิบสี่ บาทเหมือนกันค่ะ
อ่าแต่ว่าเรื่องจำนวนชิ้นอาจจะบวกลบคูณหารเท่ากับโต๊ะเต็งโอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า
อ่าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่นะลูกค้าค่ะราคาเท่ากันเหมือนที่แจ้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณภาพเกรด A เหมือนกันแต่ว่าเกรด
ค่ะ
A ของเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเจอ
มีบ้างมีบ้างลูกค้าจ๋าป้ามาเป็นก้อนๆเลย
อุ้ย
มาเป็นชั้นๆสวยอะ
สิ พี่แอล สวย
อ่ะสีดำใส่ทำงาน
ได้ค่ะ
สีแดงใส่ไปเลี้ยงวัวได้ไหม ไม่สวยอะ
กางเกงแดงเสื้อเขียว
ได้เลยตัดกันมาก
ป้าสิบสามบาทสิบสี่บาท
อุ้ยสีดำแต่ว่าถ้าดำนี่ ดำก็เรียบๆนะใส่กลุ่มออฟฟงออฟฟิศได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าสินค้าอ่าเกาหลีเพิ่งเข้าล่าสุดนะแต่วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าคะอย่ารอช้าเลยทีเดียวนะคะป้าสีดำสวยๆค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำกันเลยทีเดียว ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก กระสอบนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าหน้างานที่ ซี เอฟ นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ไม่ทันเรามีเป็นกระสอบใหม่เด้
มีค่ะแต่ว่าส่งไม่ได้แล้วนะ
อลูกค้าจ๋าส่งไม่ได้แล้วต้องขออภัย
ส่งไม่ได้แล้วต้องเป็นหลังสงกรานต์
ใช่ค่ะแต่ถ้ามารับหน้างาน
ต้องเป็นวันที่สิบหกเนาะ ค่ะ
เปิดเปิดสิบหกใช่ค่ะ แต่ถ้ามารับหน้างานสามารถเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ
ถึงวันที่สิบสองนะคะ แล้วก็หยุดสามวัน สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากบริษัทบัตรหยุดแค่สามวันอุ้ยพี่ชอบลายนี้
พี่แอลทรงลุง ทรงลุง
อุ้ยสวยเลยพี่ชอบลายนี้ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เรามีค้าแล้วส่วนมากถ้าเป็นแบบว่าเรื่องเอวนะเราต้องแจ้งเรื่องเอวส่วนมากเขาจะเป็นแบบนี้เป็นซิปเป็นตะขอนะลูกค้าขาจะไม่ค่อยเป็น
หืม เท่ ค่ะ ค่ะ
free size นะคะลูกค้าขาเป็นแบบว่าเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายคนขายก็ขายง่ายบางตัวไม่ต้องซักค่ะสามารถนำไปขายได้เลยอ่ะโอเคโอ้โอเคเอาเถอะ
ค่ะ ค่ะ เอา เท่าไหร่
เอาไปค่อยเมื่อย อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา ห้าพัน บาทนะคะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆสิบสี่ บาทค่ะลูกค้าจ๋าสิบสี่ บาทค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหา BUC ได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ